ออกแบบเว็บไซต์เครื่องสำอาง skin care คอนเซปต์สวยเรียบหรู ดูลักชูจะเป็นยังไงไปดูกัน ลูกค้าเจ้านี้เป็นกลุ่มเครื่องสำอางและผลิตภัณฑ์ดูแลผิว Grand Cross Group ได้ brief มาว่าไม่อยากให้เว็บไซต์ดูขายของจนเกินไป เน้นการเล่าเรื่องของแบรนด์ด้วย Storytelling แล้วก็เน้นให้ดูสวยเรียบหรู ดู high fashion ส่วนพวกสีก็ให้ใช้ตาม CI ของแบรนด์ได้เลย มาเริ่มกันเลย เริ่มจากหา reference มองไว้ว่าจะให้เป็นชมพูและสีดำ เพื่อเพิ่มความเรียบหรูดูแพง ให้ตัดกับ CI ให้ดูโดดเด่นขึ้นมาได้อีก จากนั้นเริ่มวาง wireframe และ layout คร่าวๆก่อน จัดวาง text บนแบนเนอร์โดยเราตั้งใจใช้ฟอนต์ลายซีและ Outfit เพื่อให้อ่านง่ายดูเรียบหรู แทรกสี CI เข้าไปเพื่อสื่อสารถึงแบรนด์ของลูกค้า แล้วมาทำในส่วนของเนื้อหากัน ด้วยความเป็น product สวยๆ งามๆ เราจะเลือกใช้นางแบบที่ดูสง่ามีความมั่นใจ จัดวาง text ให้ข้อความมี space เน้นเรียบๆ modern ดูมีสไตล์เพิ่มลงไป ส่วนต่อไปเราวางคอนเซปต์ layout ไว้เป็นบล็อกสี ผสมรูปภาพและ text ตามช่อง เพื่อให้ดูน่าสนใจ จากนั้นเราก็เลือกรูปภาพมาวางตามบล็อก โดยเป็นรูปภาพที่สื่อความอ่อนช้อยมีความเป็นผู้หญิง อย่างดอกทิวลิปและดอกกุหลาบสวยๆ วางไอคอนตามสี CI สไตล์เรียบๆ เพื่อแยกหัวข้อให้อ่านง่ายและดูน่าสนใจ ใส่ข้อความและรูปภาพที่สื่อถึง product ใส่รูปทีมงานและโลโก้ให้ดูโดดเด่นเหนือ footer ที่เตรียมไว้ จากนั้นตรวจสอบความเรียบร้อยแล้วส่งให้ทีมลงข้อมูลต่อได้เลย และนี่คือผลงาน final ของเว็บไซต์ Grand Cross Group ใครกำลังมองหาเครื่องสำอาง skin care เข้าไปดูที่เว็บไซต์นี้ได้เลย